น้ำหนึ่งออนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้นมหนึ่งช้อนแล้วแต่ยี่ห้อนมแต่ละยี่ห้อนะคะ ว่าปริมาณกี่ช้อนต่อน้ำกี่ออนนะคะ ขั้นตอนการชงนมนะคะ เราก็จะเตรียมหนึ่งก็คือขวดนมนะคะ สองน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็สามจะเป็นนมผงนะคะ วิธีการชงเราจะใส่น้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำต้มสุกนะคะ หนึ่งออนนะคะ น้ำหนึ่งออนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้นมหนึ่งช้อนแล้วแต่ยี่ห้อนมแต่ละยี่ห้อนะคะ ว่าปริมาณกี่ช้อนต่อน้ำกี่ออนนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ก็เขย่าให้นมละลายนะคะ เรียบร้อยค่ะ